สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเดินป่าครับพี่น้อง มาหาเดินป่าหาของป่าครับพี่น้อง มาชมบรรยากาศแบบ ในป่าครับพี่น้อง เราจะพ้อหยังมื้อนี้ คอยติดตามคอยลุ้นนำกันนะครับเด้อ บรรยากาศครับพี่น้อง ครับผู้ชม เบิ่งบรรยากาศครับ พี่น้อง พ้อเห็ดดินนะฮะ เห็ดดินเกิดครับพี่น้อง ครับ เห็ดดินเกิดครับพี่น้อง ครับ เกิดดอกเดียวครับพี่น้อง ครับ ว่าสิย่างขึ้นเทิงภูเขาครับ ได้ดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง ผลงานได้มื้อนี้ แล้วลุ้นกันต่อเด้อครับเด้อ ว่าสิได้หยังอีก บรรยากาศครับขึ้นมาแล้วครับ มีแต่ต้นสนใหญ่ครับ ครับพี่น้อง ต้นสนใหญ่บ่ครับ ต้นสน พ้อแล้วครับ เห็ดหยังบ่ครับนี่ กินได้บ่ บ่ได้ครับ เน่าแล้วครับ ใช้เกิดโดนแล้วครับ เกิดนานแล้ว ครับ หกครับพี่น้อง บรรยากาศครับ บรรยากาศครับ นั่นครับ นกหยังครับ เห็นป่ะครับพี่น้อง ซูมมึงครับ ซูม ครับ เห็นป่ะ ครับพี่น้อง ซูมได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ บรรยากาศนก หากินหนอนนำต้นไม้ครับพี่น้อง นกน้อยครับ คล้ายนกหัวขนครับ เจาะไม้ครับ มา เจาะไม้อย่างคักเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติบ้านครับ น่าอยู่มากครับ ครับ บรรยากาศนกก็หลายครับ สัตว์ป่าก็หลายครับ อุดมสมบูรณ์ดีครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งครับ พ้ออีกแล้ว โอ้ย ตัวหยังวะ โอ้ย หอย หอยครับพี่น้อง หอย โอ้ย หอยทาก โอ้ย ตกใจว่านึกว่างูครับพี่น้อง หอยทาก หอยทากตัวห้าวหยังครับ เอ้ย เยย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  กินครับ กินเห็ดคือกันครับพี่น้อง ครับผม ครับ สองดอกแล้ว สองดอกแล้วครับ ครับ สองดอกแล้วครับพี่น้อง ดอกนี้ได้บ่ ดอกนี้เน่าพี่น้อง เห็ดเน่า เน่าได้สองดอกครับ สองดอกแล้ว ครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ชมไปเรื่อยๆ หาที่ต้องการยังหาบ่พ้อครับ เห็นแต่โตบินไปบินมาครับ โตมันบินไปบินมา บ่ฮู้ว่าฮังมันอยู่ไสครับ เฮาสิตามหาเบิ่งว่าฮังมันอยู่ไสเด้อครับเนาะ คอยลุ้นคอยติดตามว่ามื้อนี้สิพ้อบ่ครับ